นี่คือนายอาแซนะครับเป็นพ่อของเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส พ่อเนี่ยกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะครับร้องไห้ออกมาหลังจากผู้สื่อข่าวไปพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่ลูกชายซึ่งเป็นเด็กพิเศษถูกบาบอหรือว่าเจ้าของสถาบันปอเนาะแห่งหนึ่งในตำบลตาแกะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสครับขณะที่ลูกชายของเขานั้นนั่งเรียนท่องจำอัลกุรอานกับเพื่อนๆแล้วก็ถูกเตะเข้าที่ใบหน้าจนเลือดไหลฟันหักแล้วก็มีอาการปวดบริเวณใบหูครับแต่ว่าบาบอไม่สนใจมีเพียงเพื่อนๆช่วยกันพยุงร่างออกมาแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน พี่สาวผู้บาดเจ็บเล่าว่า น้องชายมีพี่น้องฝาแฝดเป็นเด็กไม่สมบูรณ์ครับส่วนอีกคนก็เสียชีวิตไปแล้วต้องให้การรักษาที่โรงพยาบาลมายอนานกว่า4 ปีก่อนเกิดเหตุเนี่ยทราบว่ามีนักเรียนใหม่ไปฟ้องบาบอว่าถูกน้องชายตะคอกหลังไปทักว่าอ่านอัลกุรอานไม่ถูกต้องครับ
ตกใจช็อกกับเหตุการณ์แบบไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในปอเนาะแบบนี้ค่ะ คือตกใจมากๆค่ะก็เลยแบบ หลังจากนั้นหลังจากอยู่โรงพยาบาลประมาณ2 คืนบาบอกก็ยังแบบยังไม่มีการเขาเรียกว่าอะไร ติดต่อว่าอะไรมาเลยอ่ะ คือไม่รู้เหมือนกันอาจจะแกอาจจะยังตกใจอยู่อะไรประมาณนั้นก็ได้อ่ะ
จากการตรวจสอบนะครับปอเนาะแห่งนี้เพิ่งจะก่อตั้งได้เพียง1 เดือนมีนักเรียน30 คนครับหลังเกิดเหตุนายโอลานบินสันนายอำเภอยะหริ่งนำนักพัฒนาสังคมศึกษาเอกชนประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีพร้อมกับนายกสมาคมปอเนาะ5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าไปให้กำลังใจเด็กและครอบครัวนะครับรวมไปถึงรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็มีรายงานว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งความเอาผิดแต่อย่างใดคาดว่าครอบครัวรอให้บาบอผู้ก่อเหตุมาเจรจาก่อนครับ